พี่อนุสรณ์แล้วก็พ่อน้องป๊อปนะคะ พี่อนุสรณ์ก็สวัสดีพี่วินนี่นะคะ ขอบคุณนะคะพี่วินนี่เมื่อกี้ขึ้นไลฟ์ใช่ไหมคะพี่วินนี่ <laughs> ไม่ได้เข้าไปดูพี่เลยเมื่อกี้ไปทำงานขับรถมา ไปทำงานแล้วก็เพิ่งขับรถนั่นแหละมาบ้าน ค่ะพี่วินนี่ก็สวัสดีพี่มานีครับนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่วินนี่ช่วงนี้ ทำงานไหมคะ หรือว่าไม่ได้ไปเที่ยวหาพี่วินนี่เลย <laughs> พ่อน้องป๊อปบอกว่าสวัสดีพี่วินนี่นะคะ <coughs> พี่วินนี่จะ <coughs> ไปออกทริปที่ไหนคะไปเที่ยวที่ไหนเอ่ยสงกรานต์แล้วจะพา แฟนไปเที่ยวที่ไหนคะ <laughs> ขึ้นมาเที่ยวเมืองฝางไหมคะเมืองฝางไม่มีอะไรนะในช่วงนี้ ค่ะพี่วินนี่บอกว่าขึ้นอยู่ครับนะคะ ใกล้จะหยุดสงกรานต์กันแล้วใช่ไหมคะใกล้จะหยุดงานกันแล้วเนาะบางท่านก็อาจจะทำถึงวันพรุ่งนี้นะ แล้วก็ถ้าเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะเขาอาจจะหยุดแล้วเนาะเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธโอ้โหเหมือนจะหยุดยาวมากนะคะ แต่ก็นั่นแหละพักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัวนะคะ ไปเที่ยว กันให้เต็มที่นะคะ ในช่วงสงกรานต์นี้ <laughs> ไปเที่ยวแล้วก็อย่าลืมเอาคลิปวิดีโอ <laughs> ช่วงสงกรานต์มาฝากกันด้วยนะคะ พ่อน้องป๊อปก็ ดื่มน้ำเปล่าใช่ไหมคะ <laughs> พี่มินนี่บอกว่าที่บ้านใช้พัดลมยี่ห้ออะไร <laughs> อันนี้มันเป็นชาร์ปชาร์ปไม่ใช่ฮาตาลี่นะคะ ที่มันเหมือนในโฆษณามันจะปลิวเสียงดังใช่ไหมคะพี่นี่ไงน้องก็กำลังเกรงใจพี่ๆอยู่นะคะเนี่ย เพราะว่าพัดลมมันใกล้มากไงนี่มันเป็นห้องสี่เหลี่ยมมันแคบมากแล้วก็ถ้ามันไม่มีพัดลมมันก็มันจะไม่มีอากาศหายใจนะคะพี่ ใช่พัดลมมันดังมากค่ะพี่เกรงใจทุกวันเลยมานั่งไลฟ์ทุกวันแล้วก็เกรงใจพี่ๆทุกวันเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจามจะลองหาไมค์ตัดเสียงอยู่นะคะไม่อย่างนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนพัดลมอะเนาะ ปิดไฟเกรงใจพี่วินนี่มากนะคะ มันอันนั้นไง พัดลมมัน พัดลมมันเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเบอร์ไม่ได้ค่ะพี่มันหยุดอยู่ที่เกียร์สองนะมันแล้วมันก็มันกดไม่ได้อะเราต้องไปอะไรนะ <laughs> จะต้องไปตามหาเจ๊มิ่งมาซ่อมพัดลมให้ <laughs> มันเปลี่ยนเกียร์ไม่ได้ค่ะพี่เพราะว่ามันนี่แหละ มันซ่อมพัดลมไม่เป็นอ่ะ มัน ใส่ถ้ามันหยุดที่เกียร์สามแล้วมันไม่เด้งแล้วนะคะ พี่มันจะแบบว่าแรงกว่านี้อีกนะ <coughs> ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ฮาตาลีนะคะ ที่มันออกโฆษณาที่มันเทวดาเปิดแล้วก็เทวดาปลิวไปนั่นนะมันไม่ใช่นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นรุ่นของชาร์ปแต่ว่ามันเสียไปแล้ว <laughs> พี่วินนี่บอกว่ามาถึงขนาดนี้แล้วไม่ต้องเกรงใจ เกรงใจเธอนะคะ ที่จริงเมื่อกี้พี่เขาก็ทักครั้งหนึ่งแล้วนะคะ พัดลมเนี่ยแหละ <laughs> มันเป็นพัดลมตัวใหญ่ อ๋อ ไม่เป็นไรนะคะ มีอากาศหายใจอยู่แค่พี่วินนี่แล้วก็พี่ๆเข้ามาก็ รู้สึกเหมือนจะต่อลมหายใจแล้วนะคะเนี่ยเอาพี่อนุสรณ์ไปแล้วนะคะ พี่อนุสรณ์ไปแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะ พี่อนุสรณ์พี่ขอตัวก่อนนะบ๊ายบายนะคะ ขอบคุณพี่อนุสรณ์มากๆนะคะ ที่เข้ามานะคะ ขอบคุณนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ พี่ พี่วินนี่บอกว่าสวัสดีทุกท่านนะครับทักทาย มาทั่วถึงขออภัย ไม่ทั่วใช่ไหมคะไม่ทั่วถึงขออภัยนะครับนะคะพ่อน้องป๊อปบอกว่าติดแอร์นะคะ ตอนนี้ไม่มีอะไรมาติดแอร์มีแต่แอร์กี่นะคะพี่ <laughs> ไม่มียังไม่ติดนะคะ เป็นเอกี่ไปก่อนนะในช่วงนี้อย่าเพิ่งติดแอร์นะคะพี่ ตอนนี้ต้องหาตังค์กินข้าวไปวันๆก่อนอย่าเพิ่งติดแอร์ <laughs> เอาเอกี่ไปก่อน <coughs> ขอบคุณพี่มานิกับไอโอนะคะ ส่งสติกเกอร์โยโย่มาให้นะคะ แล้วก็พ่อน้องป๊อปก็ หัวเราะมานะคะ <laughs> อย่าเพิ่งเซลกันเล่นๆนะคะพี่ <coughs> ขอบคุณสองท่านนะคะ แล้วก็ 26 ไลค์นะคะ เดี๋ยวนี่เลยนี่ไง เดี๋ยวอย่าลืมตามจามไป ไลฟ์เงียบ <laughs> จะต้องไปนั่งไลฟ์เงียบไว้ก่อน ก็นี่ไงพยายามจะลองปรับปรุงตัวเองอยู่นะคะ ว่าพรุ่งนี้มันจะตื่นเช้าบ้างไหม <laughs> มันกลายเป็นคนขี้เกียจสันหลังยาวไปซะแล้วในช่วงนี้มันแบบโอ้ยังไงก็ไม่รู้นะคะเนี่ยต้องปรับปรุงตัวเองซะแล้ว